อันหนึ่งที่น่าสนใจในสังคมไทยตอนนี้ก็คือเรื่องของการละเมิด สิทธิเสรีภาพทาง ทางการคิดการแสดงออกในกลุ่มของครูอาจารย์ก็ถูกละเมิดอยู่ด้วยเหมือนกันในฐานะที่เป็นเด็กนักเรียนเองคิดอย่างไรครับ
ก็เองผมขอพูดในฐานะที่แบบผมปลื้ม ปลื้มอาจารย์คนหนึ่งอยู่นะครับ ผมขอเปิดรูปเลยนะครับ
อาจารย์อะไรฮะ
อาจารย์ประจักษ์ก้องเกียรติครับผม
อ๋อครับ
คืออาจารย์คนนี้เขาเป็นคนแบบว่าเขาสามารถรับความเห็นต่างของทุกคนได้หมดเลยครับผม
อืม ครับ
ครับผม
อ๋อ ครับที่อ่านแถลงการณ์เมื่อ วันที่ สิบแปด กรกฎาคม ในส่วนของ
ใช่ครับ
นักวิชาการนานาชาติที่เชียงใหม่ครับ
ใช่ครับคืออาจารย์คนนี้เขาอะคือผมเห็นในงานเสวนาหลายๆครั้งอะมีคนเห็นต่างเขาอะไม่ว่าหลายๆครั้งอะมีคนเห็นต่างหรือว่าเขาพยายามกวนเขาอะเขา
อืม
ตอบได้อย่างนุ่มนวลนุ่มนวลมากแล้วก็
อืม
เหมือนกับ อืมเป็นคนที่ใจเย็นมากๆแล้วก็สามารถสอนหนังสือแบบ แค่ผมฟังผ่านวิดีโอคอลเขาเนี่ยผมบางทีผมคิดว่าอาจจะย้ายจากมอรูพาไปมอไปมอธรรมศาสตร์เลย
<laughs> ครับดีฮะ
ครับผม
ครับ
การทำอย่างนั้นน่ะเป็นการทำที่ถูกต้องนะครับเพราะว่า อย่างเช่นถ้าสมมติมีคนบอกว่าอ่ะนี่คือเขาบอกนี่คืองานของเขาอะแต่เขาเขาคุณห้ามว่าทำงานอะใช้ให้เขาทำงานอะไร ก็เขาเป็นนักวิชาการอะไม่ทำวิชาการให้ทำอะไร
อืม ครับ
คือเขาไม่คือเขาไม่ใช่ทหารนะครับมีหน้าที่ปกป้องประเทศอยู่ในรัฐประหาร
อืมครับ
มันคนละส่วนกัน
อืม ซึ่ง
แต่ถ้าแต่ถ้าผมมองในมุมมองของเลขาธิการเนี่ยผมมองว่า รัฐไทยกำลังคุกคามพื้นที่ทางวิชาการมากขึ้น
อืม
เขาไม่ต้องการให้มีการพูดถึงรัฐประหารเลยในหลักสูตรการเรียนการสอนทางวิชาการ
อืม ครับ ซึ่งสภาพนี้มีโอกาสที่จะเจอเหมือนกันนะฮะน้องแตมเองเพราะว่า
เพราะผมเจอแล้วครับ
ทหารรุกราน ฮะหรือว่าเจอแล้วตอนนี้
เจอช่วงนี้ผมรู้สึกปลอดภัยมากเลยเพราะว่าช่วงช่วงเช้าเนี่ยประมาณ หกโมงห้าสิบเนี่ยผมแบบจะเหมือนว่าเข้าเรียนปุ๊บใช่ไหมผมกินข้าวอย่างวันเนี้ย วันนี้วันพุธใช่ไหม
<laughs> ครับ
ประมาณหกโมงสี่สิบเนี่ยมีทหารมาหาผมสองคนนั่งเรียนเดินตามมาเลยตั้งแต่หน้าเรียน
อ๋อเหรอฮะ
ครับผมผมคือตอนแรกผมไม่เข้าใจว่าเป็นทหารหรือเปล่านะครับตอนหลังๆเนี่ยเขาพอเขาถอดหมวกเนี่ยอ๋อผมเก็ตเลยว่าใคร อ๋อ
อ่าแล้วเขาเขาตามมาด้วยเหตุผลอะไรฮะ
เขาเหมือนผู้ครองปกตินะเพราะว่าผมว่าเอ้ยก็งงนะทำไมเดินตามเราบ่อยจังวะเอ้ยเอ้ยขอโทษครับทำไมเดินตามเราบ่อยจังเราเข้าห้องน้ำออกมาห้องน้ำซื้อข้าวกินเสร็จปุ๊บพอนั่งโต๊ะใช่ไหมเขาก็นั่งโต๊ะเลยสองคนเสร็จถอดหมวกปุ๊บโอ้โหหัวนี่ใช่เลยครับ
อ่า แล้วแล้วเขามาเขาเขาบอกไหมฮะว่ากำลังตามอยู่มา
ทหารแน่นอน ก็มา เขาบอกว่ามาถามว่าใครเป็นเลขาธิการกลุ่ม ผมบอกอ๋อผมเองครับผม
อ่า
ผมก็บอกอ๋อพี่ข้องใจกับแถลงการณ์ของน้องนะ
แถลงการณ์เรื่องของห้ามใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยเหรอครับ
แถลงการณ์ว่าห้ามพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายุ่งกับ ระบบภาษาไทย
เออ แล้ว
ผมผมบอกว่าอ๋อแถลงการณ์นั้นน่ะผมอ่ะเป็นคนเขียนเองมีอะไรหรือเปล่าครับ
อ๋อเหรอ ครับ
แล้วผมก็อธิบายให้ฟังคืออย่างแรกอะผมไม่รำคาญผมไม่ได้รำคาญผมอะ ผมพยายามทำไอดอลของผมคือพูดกับทุกคนเห็นต่างอย่างใจเย็น
อืม
ก็คืออาจารย์ประจักษ์ก้องเกียรติครับผม
อือฮึ
ผมพูดกับเขาอย่างใจเย็นแต่คือวันนั้นนะคือผมอะอย่างที่บอกผมต้องผมคือผมบ้านผมอะอยู่นอกเมืองผมต้องเข้าไปในเมืองผมต้องเข้าเช้าหน่อยหกโมงออกจากบ้านไปถึงเรียนเจ็ดเอาหกโมงสี่
อือฮึ
คือต้องเข้าใจว่าผมยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย
อืม
แล้วบ่าผมอะไรคือผมนะคืออารมณ์เหมือนเพิ่งตื่นนอนนะผมผมก็แบบแอบจะมีรำคาญบ้างการกินข้าวเช้าก่อนเข้าเรียน
อืม <chuckles>
เพราะ
ครับ
ต้องต่อแถวเข้าโรงเรียนมานานมาก
อืมครับ ทีนี้เล่าให้ฟังอีกทีครับในส่วนของทหารที่มาสองคนเหรอครับแล้วเขาบอกไหมว่าเขามาจากที่ไหนยังไง
ไม่ได้บอกเขาแต่งชุดนอนนะผม
อืมแล้วเขาบอกเหรอครับว่ามาเพื่อที่จะมาหาตัวเลขาธิการกลุ่มการศึกษาเพื่อความเป็นไทยแล้วก็สงสัยในแถลงการณ์
ใช่ครับผมก็ให้ความชี้แจงทั้งหมดเลยครับ
อืม
ทั้งหมดเลยว่าขั้นตอนมายังไงผมก็พูดว่าผมมาจากการเลือกตั้งครับผมผมไม่ได้มาจากการแต่งตั้งกลุ่มนี้ใครเป็นคนก่อตั้งผมเล่าให้ฟังหมดเลย
อืม
แบบหมดหมดเปลือกเลยไม่ได้ไม่ไม่ได้ซ่อนอะไรไว้เลยถ้าแถลงการแต่ละคนใครเป็นคนคนเขียนใครเป็นคนรับผิดชอบผมว่าแถลงการนั้นผมรับผิดชอบเองเป็นเลขา
อืม อืม ครับ แล้วเขาแสดงตนไหมครับว่าเขามาจากสังกัดไหนหน่วยไหนของกองทัพหรืออะไรยังไง
เขาแสดงตัวครับผมแต่ว่าผมอะไม่ได้ถ่ายรูปเอาไว้
อืมแล้วรู้ไหมครับว่ามาจากค่ายสังกัดที่ไหน
ผมไม่เขาผมเหมือนกับว่าเขาแบบชูไปแป๊บหนึ่งเขาก็เก็บไปผมไม่ยังไม่ทันดูทันแล้วเหมือนแบบรีบเก็บ
อืมครับแต่เขาบอกว่ามาจากทหารแน่ๆใช่ไหมครับไม่ใช่ตำรวจ
ทหารแน่ๆครับตำรวจไม่ตัดผมครับ
อ๋อครับครับแล้วเขา แล้วแล้วถามอะไรเขาไหมครับเช่นตามมาแล้วหรือยังแล้วคุณต้องการอะไรยังไงอะไรเงี้ยก็นอกเหนือจากเรื่องของ
อ๋อช่วงนั้น คือ คืออารมณ์เหมือนเพิ่งตื่นนอนผมก็ยังแบบพอถามนะก็ตอบไปเท่าที่ตอบได้
อืมครับ
คือผมไม่ค่อยถามถามกลับผมว่าเพราะผมเองก็กลัวเขายั่วเหมือนกันผมเองก็กลัว
อืมแล้วท่าทางเขาดูมีอาการข่มขู่คุกคามอะไรไหมครับ
มีนิดนึงนะผมตอนช่วงที่ถามช่วงแรกแต่พอผมลองแบบลองทำอารมณ์แบบใจเย็นเหมือนอาจารย์ประจักษ์ข้องเกียรติก็เขาก็เหมือนอารมณ์เย็นขึ้น
เออ ครับอ๋อ
ก็คุย สุดท้ายก็กินข้าวด้วยกันแล้วก็
อ๋อ
ส่วนเขาเขาเขาก็กลับค่ายผมมาขึ้นเรียนเอ้ยผมมาเข้าแถวผมชา
อ๋อครับครับอาการที่บอกว่ามันมีการค่อนข้างจะข่มขู่นี่เป็นแบบไหนครับ
คือเหมือนเขาเท้าโต๊ะแล้วแบบว่าใครวันเขียน
อืมเป็นน้ำเสียงเหรอครับที่บอกว่าข่มขู่อะ
เป็นน้ำเสียงใครเป็นคนเขียนแถลงการณ์ฉบับนี้
อ๋อครับ อืมๆ
ผมงงมากเลยอ้างชื่อคนคนนี้นะครับ
ครับ เปิดเผยชื่อได้เหรอฮะ
เปิดเผยเลยครับเพราะว่าเขาเป็นคนพูดเองครับผม
คนคนนี้เป็น
เนี่ย
ข้าราชการหรือว่าเป็นคนทั่วไป
เป็น เป็นข้าราชการนะผม เนี่ยผม
อ๋ออ๋อเป็นทหารอ๋อเหรอฮะ ครับ
ครับเขาชื่อพลเอกบุรินทร์ทองไพเป็นเสนาธิการประจำผู้บังคับการผ่านกฎหมายคสช เขาบอกว่าคนคนนี้เคยพูดว่ากูจะจับให้หมดทุกคนไอ้พวกด่าท่านประยุทธ์จันทร์โอชา
นี่ก็พูดกับน้องเหรอฮะ
กูเป็น อันนี้เขาพูดเอาเขายกคำพูดไม่ฟังครับผม
หลังจากที่อยากรู้ว่าใครเขียนแถลงการณ์แล้ว
แถลงการ แถลงการอันนี้อาจจะว่าผมเขียนกระทบกระทั่งนายเขาเหมือนกันเหมือนมันเหมือนกับการด่า
แน่นอน ใช่ครับ
เหมือนกับการด่าอ้อมๆครั้งหนึ่ง
อืม
เหมือนการด่าพลเอกประยุทธ์จะหาว่าพูดไม่ค่อยคิด
อืม
ใช่ครับเขาก็เอาประโยคนี้ขึ้นมาด่าว่าถ้าคุณด่าพลเอกประยุทธ์แล้วผมจะฟ้องคนนี้นะ
อ๋อ แล้วแล้วคำพูดที่บอกว่าจะจับทุกคนที่ด่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยอันนี้คือคือเขาพูดเองหรือเขาให้ดูจากตัวภาพนั้นฮะ
ก็บอกว่า ตัวภาพผม
อ๋อเขาให้ดูเลยเหรอฮะ
ครับ
แล้วแล้วน้องเอาภาพนั้นมันยังไง ภาพเนี้ย
อืมผม ผมเองก็ search ตามคำพูดนั้น
อ๋อก็เลยเอา
แล้วก็เจอ
อ๋อเป็นคำพูดเดียวกันแต่ว่าเขาให้ดูจากโทรศัพท์มือถือเขาเหรอฮะ
ใช่ครับ
อ๋อครับอันนี้ก็คือการข่มขู่อยู่ดีฮะถ้าอย่างนั้น
ผมผมตอนช่วงแรกผมขู่แต่ผมก็ช่วงแบบกลางๆเนี่ย ก็เริ่มซอฟต์ลง
อืม
ผมเข้าใจว่าทุกคนมีอารมณ์ขึ้นลงกันหมดผมก็
ใช่ครับอืม
ก็น่าจะปรับเข้าใจได้ด้วยการพูดจาอย่างที่บอกว่าทุกอย่างสงบได้ด้วยการพูดนะผม
อืมครับ
มันเป็นหนึ่งในวิธีการทูต
อ๋อ <laughs> ครับนั่นก็นั่นก็แต่ว่า
ครับ
นับนับจากนี้จะมีความกังวลใจไหมครับว่าเอ๊ะอาจจะต้องถูกปรับทัศนคติหรือเปล่าถ้าเกิดต้องมาวิจารณ์พลเอกประยุทธ์เพราะว่าลักษณะของน้องเนี่ยจะวิจารณ์พลเอกประยุทธ์ค่อนข้างจะเยอะอยู่ ใช้ง่ายๆถ้าภาษาชาวบ้านก็อาจจะเรียกว่าด่าก็ได้ครับ อืมทีนี้ไม่
คือผมไม่มีความสนใจผม
อืม
ผมไม่สนใจว่าผมทำผมเคยพูดรายการหนึ่งว่าผมจะแตะประเด็นนี้เท่าที่จำเป็น
อืม
คือถ้าไม่จำเป็นผมจะไม่แตะ
อืม ครับ
คือถ้าผมแตะแล้วมันเกิด รีเฟล็กขึ้นมาผมก็จะยอมยินดียอมรับสิ่งผมแตะไป
ครับ
พอผมแตะด้วยหลักการอุดมการณ์
อืม
และก็สิ่งที่ทำอยู่
ครับ ครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับน้องที่มี ทหารมาที่โรงเรียนได้บอกคุณพ่อคุณแม่ไหมครับแล้ว ได้บอกเรื่องนี้กับคุณพ่อคุณแม่หรือยัง
ไม่ได้บอกครับผมผมเห็นเป็นเรื่องเล็กน้อยนะผมเพราะว่า
อ้าวไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยนะครับผมว่ามันเป็นเรื่องใหญ่เลยแหละ
เพราะว่าเข้ามากันแค่สองคนแถมมาชุดนอกก็แถมแสดงตัวแถมพูดจากันปกติ ไม่ได้หิ้วผมเข้าค่ายทหารผมก็มองว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย
อ๋อ แต่ส่วน ครับส่วนใหญ่ทหารที่ไป หาบุคคลที่วิจารณ์รัฐบาลก็มาจากก็จะใส่ชุดนอกไปทั้งนั้นนะฮะไม่ค่อยมีใส่ชุดทหารสักเท่าไหร่ที่เห็นมานะฮะจนกว่าจะมีคดีหรือการจับกุมหรืออะไรพวกนี้ก็อาจจะใส่ชุดทหารไป อันนี้อันนี้เรื่องนี้ไม่ได้บอกกับพ่อแม่แล้วก็ไม่ ไม่กลัวว่าจะ เป็นอันตรายใช่ไหมฮะในอนาคต
ผมไม่กลัวเป็นอันตรายผมผมคือผมเข้าใจผมเป็นนักเรียนนะครับ คือเขาคงจะไม่อุ้มนักเรียนใช่ไหมครับ
อันนี้ก็ตอบยากสำหรับประเทศไทย
อันนี้ผมไม่มั่นใจ
ประเทศไทยตอบยากฮะในเรื่องของประเด็นพวกนี้
ครับ
<laughs> มัน ครับ
แต่ผมได้บอกญาติผู้ใหญ่คนหนึ่งที่เหมือนพ่อครับผมบอกไปแล้ว
อ๋อ
แล้วเขาก็บอกว่าให้ซับซ้อนตรงหน่อยเรื่องการ แตะถึง นายเขาผมก็บอกว่าผมพยายามแตะนี่ไปแล้วนะ
เออ อืม
มันจำเป็นต้องแตะจริงๆเพราะว่าเขาเป็นคนพูดอย่างนี้
อืม
ถ้าไม่แตะคนพูดแตะใครล่ะ
อืม สำหรับประเทศไทยมันมันเป็นเรื่องที่อย่างที่เรารู้ก็คือเป็นประเทศที่เป็นเป็นรัฐเผด็จการทหารนะใช่ไหมเพราะงั้นน่ะอำนาจเผด็จการทหารจะ
อเมริกาแล้ว ครับผม
จะอยู่ในมาตรฐานของความเด็ดขาดและก็การใช้อำนาจในเชิงของคือเหมือนกับเป็นรัฐทหารนะคงเข้าใจว่าบรรยากาศของรัฐทหารเป็นยังไงเพราะงั้นจะจะมีความคิดในเชิงว่าเป็นสังคมประชาธิปไตยเหมือนอย่างที่น้องคิดก็อาจจะเป็นอะไรที่ตรงกันข้ามกับความเป็นจริงข้อควรระวังก็ต้องมีเหมือนกันในการดำเนินชีวิต
ผมผมมอง ครับผม ผมมองว่าทุกปัจจุบันนะต่อให้มีรัฐไม่มีรัฐประหารเนี่ยที่นี่ก็เป็นรัฐประหารอยู่แล้ว
อืม
เพราะว่ามันทุกคนนะชายไทยทุกคนต้องเป็นทหารก็คือเหมือนกับเรามีทหารทั้งประเทศนะครับ
อืม
เก็ตไหมครับ
อืมครับครับ
มองว่าเป็นรัฐประหารอยู่แล้ว
อ่าข้าราชการบางทีก็เหมือนกับทหารใช่ไหมฮะ <laughs> บังคับ
เออเออใช่ใช่ครับ
อืม <laughs> ครับ ก็ ยังไงก็ต้องเคลื่อนไหวบนบนความปลอดภัยของตัวเองด้วยนะฮะอย่า อย่าต้องทำให้ อย่าทำให้สิทธิเสรีภาพที่มีอยู่น้อยนิดอยู่ตอนนี้ในสังคมไทยเนี่ย ในในส่วนของตัวน้องเองเนี่ยนะมันมันต้องหายไปเลยหรือมันต้องมันต้องแบบสิ้นสุดลงไปเลยนะฮะเพราะงั้นต้อง ต้องรักษาเสรีภาพที่มันมีอยู่น้อยนิดที่มีอยู่ณเวลาเนี้ยให้ยังคงทำอะไรได้ต่อไปดีกว่านะครับ
ครับ
ตรงไหนที่จะต้องเพลาลงได้หรือว่าอาจจะต้องดูจังหวะดูเวลาดูช่วงเวลาอะไรต่างๆก็คงอาจจะต้องใช้เป็นองค์ประกอบหนึ่งสำหรับการเคลื่อนไหวด้วยเหมือนกันนะครับ เอาละครับน้องแตมฮะขอบคุณมากฮะที่ให้เกียรติในรายการขอบคุณครับแล้วก็คงจะได้เจอกันใหม่แล้วก็โดยเฉพาะประเด็นเรื่องของการที่จะทำแคมเปญการยกเลิกการลงโทษนักเรียนนะโดยการตีเนี่ยอันนี้เป็นประเด็นที่เมื่อมีแคมเปญนี้ออกมาก็คงจะได้คุยกับน้องแตมอีกทีขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ